คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ js bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงาน เขารับหมด หรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ ไม่ได้ทำร้าย หากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ Forklift smile ครับ Forklift smile จำหน่ายและให้เช่าโฟล์คลิฟต์รับซ่อมก็มีนะครับ สนใจกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ Forklift smile ครับ Forklift smile
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวีดาสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพบกันอีกแล้วนะครับทางเพจชิมชวนนะครับทางช่อง YouTube ฮาชิมชวนห่างหายกันไปนานนะครับในการที่ผมจะพามาแนะนำร้านอาหารอร่อยอร่อยบอกแล้วว่าไม่จำเป็นต้องร้านใหญ่ขอให้สะอาดและอร่อยเท่านั้นนะครับแล้วเราจะได้ชิมความอร่อยกันเพื่อนๆเคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหมครับว่าถูกแล้วดีมีหรือเปล่ามีที่ไหนแต่ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับถูกด้วยอร่อยด้วยนะครับนั่นก็คือร้านฮับเซาะห์ ก๋วยเตี๋ยวเรือดูสิครับ9 บาทครับ ฉะนั้นนะครับถูกและอร่อยเราหาเจอแล้วและก็มีอยู่จริงด้วยครับเพื่อนๆครับอยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลใครที่รู้จักถนนผดุงพันธ์นะฮะถ้ามาจากหนองจอกนะครับมาเส้นถนนผดุงพันธ์นะครับหาถนนผดุงพันธ์เจอนะครับวิ่งมาตรงมาเลยนะครับจะมีด้านนู้นนะครับมาจากหนองจอกที่ว่าถนนผดุงพันธ์พอสุดถนนผดุงพันธ์นะฮะมันก็มายาวต่อตรงนี้ก็จะเรียกว่าถนนศาลาแดง <laughs> ร้านนี้นะครับเรามาจากหนองจอกนะมาจากหนองจอกจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับด้านหลังผมด้านนู้นนะด้านตรงนู้นที่ผมชี้ไปทางด้านนู้นนะฮะจะวิ่งตรงไปทางฉะเชิงเทรานะครับแยกหัววนด้านนู้นนะฮะหาไม่ยากเห็นไหมครับผมบอกแล้วบรรยากาศดีมากนะครับด้านหน้าจะเป็นทุ่งนาเขียวขจีกว้างใหญ่ไพศาลมากร้านฮับเซาะห์ไม่ได้ขายแค่ก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียวนะครับเพื่อนๆครับยังมีเนื้อสเต๊ะข้าวขาวัวและยังรับออกงานมัสยิดรวมทั้งงานอาหารฮาลาลท่านไปออกมาแล้วนั่นแสดงว่าฝีมือของท่านนั้นไม่ธรรมดาแน่นอนแต่ที่แน่ๆนะครับถูกและอร่อยมีอยู่จริงนั่นคือก๋วยเตี๋ยวเรือผมมาเจอตรงนี้ฮะอีวาชาปากดีนี่คือเครื่องดื่มครับและอร่อยจริงนะครับไม่ไก่กาต้องบอกว่าเพื่อนๆมาแล้วอย่าลืมนะครับอีวาชาปากดีอยู่ภายในร้านฮับเซาะห์นะฮะดูนะฮะนี่คือป้ายนะฮะนี่คือป้ายที่เขาบอกนะครับว่าเขารับออกงานเห็นไหมครับงานมัสยิดและงานพิธีต่างๆนั่นแสดงว่าไม่ธรรมดาสำหรับฝีมือเดี๋ยวเราไปชิมความอร่อยกันข้างในร้านกันดีกว่านะครับตามผมไปข้างในครับ
ฮาชิม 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 ชวนมาดูชวนมากินชวนมาอินชวนมาฟินกับฮาชิมชวนมากินชวนมาอินชวนมาฟินกับฮาชิม
ได้เวลาของความอร่อยแล้วนะครับ ที่บอกว่า ถูกและอร่อยมีอยู่จริงนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะอย่างที่บอกไปนะถ้วยละ9 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็อร่อยจริงไม่ไก่กา <laughs> ถึงเวลาแล้วนะครับ อันนี้ผมสั่งมาเนี่ยนะครับ เป็นทุกเส้นเลยทีเดียวนะครับ ที่มีอยู่ในร้านก็พยายามสั่งมาให้ครบทุกเส้นสำหรับความอร่อย ที่นี่เขามีเมนูหลายเมนูนะครับ อยากให้เพื่อนๆที่อยู่ในย่านนี้หรือว่าที่ติดตามคลิปเนี่ยนะครับ ได้แวะมาในการที่จะรับประทานความอร่อย ถูกและอร่อยมีอยู่จริงนะครับ ร้านนี้ฮะร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือของเขาไม่ใช่น้ำข้นนะฮะเป็นน้ำใส เพราะว่าเจ้าของร้านเขาชอบแบบนี้ชอบแบบน้ำใสๆแล้วก็ถ้วยละ 9 บาท 3 ถ้วยนี่อยู่นะฮะบางทีมีตังมาแค่100 เดียวเนี่ยก็อิ่มพุงกางได้เลยทีเดียวนะฮะนี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยว อื้อหือ อื้อหือ รสชาติก็ดีนะครับว่าส่วนมากก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเรามักจะเห็นเป็นน้ำข้นนะฮะแต่ที่เขาน้ำใสช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หลายๆคนถามหาความอร่อยและเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็พยายามหาว่าตรงไหนราคาไม่แพงผมถึงบอกว่ามีอยู่จริงแล้วนะครับสำหรับถูกแล้วก็อร่อย ฉะนั้นใครที่บอกว่าดีไม่แพงไม่มีอยู่จริงหรอก แต่ที่นี่การันตีแล้วว่ามีอยู่จริงนะครับ ผมครับ โอ้ สเต๊ะก็มา <laughs> เนื้อสเต๊ะเนื้อสเต๊ะนี่โอ้โหดูสินะฮะ เขามีหลายเมนูและเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของเขาเนี่ยหลายเมนูมากนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมเน้นในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 9 บาทครับเพื่อนๆแนะนำนะครับ ให้แวะมาชิมได้นะครับ อร่อยมาก ต่อมานะครับ ข้าวไก่กระเทียมนะครับ ที่เป็นเมนู อันนี้ไม่ใช่ 9 บาทนะครับก๋วยเตี๋ยวเขานะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจะถ้วยละ 9 บาท แต่อันนี้ก็มีตามเมนูมีตามราคา รสชาติดี โอ้ เนื้อสเต๊ะครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือที่บอกว่าถ้วยละ 9 บาทแล้วอิ่มพุงกางเลยเนี่ยนะครับ signature ของร้านที่เป็นเมนูหลายๆคนที่มาลูกค้าที่มาจะต้องสั่งนะครับ ก็นี่เลยครับซุปเปอร์ตีนไก่ซุปเปอร์ตีนไก่นะฮะรสจัดจ้านมากนะครับ มันได้รับรู้ถึงสมุนไพรที่ถูกปรุงลงไปในซุปเปอร์ตีนไก่มาก ยิ่งทานกับข้าวร้อนๆนะฮะแค่ซดน้ำไปนะมันโล่งเห็นเลย โล่งมากแล้วก็ทานกับข้าว นะฮะแล้วก็ ไก่กระเทียมนะฮะ ถูกใจมาก อร่อยฮะ อย่าได้พลาดนะครับถ้าเกิดว่าทานก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับแล้วต้องการรสชาติที่เป็น signature ของร้านคือซุปเปอร์เท้าไก่นี่นะฮะ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า มาแล้วต้องมาให้ถึงร้านนะครับถึงร้านในที่นี้ต้องสั่งนี่รับประทานด้วยนะครับนี่คือเมนูของร้านนี้อีกเมนูหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำนะครับ
น้ำแดงขวด หรือว่าน้ำแดงแฟนตา
สุดยอด นอกจากเมนูแล้วเรื่องของเครื่องดื่มนะครับนี่ครับน้ำลำไยดูลำไย นี่เป็นอีกเมนูหนึ่งของเมนูเครื่องดื่มนะครับที่นี่เขาบอกว่าต้องสั่งนะฮะไม่งั้นมาไม่ถึงร้านนี้นะฮะเป็นอีกเมนูหนึ่งสำหรับเมนูเครื่องดื่มนะครับก็จะมีนี่ครับ กาแฟ เย็นมีด้วยโอ้ยกาแฟเย็นมีด้วยนะครับหรือจะเป็นชาเขียวก็มีนะฮะรวมทั้งน้ำลำไยดูเนื้อลำไยนะฮะ เรียกว่ามาแบบจุกๆมาแบบเน้นๆ เพื่อนๆมาแล้วนะครับอย่าลืมสั่งเมนูที่ผมบอกด้วยนอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวชามละ9 บาท ครับนี่ฮะนี่คือผลงานนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะที่บอกว่าถ้วยละ9 บาทนะครับที่อร่อยจนตกใจเลยนะฮะตกใจฮะเพราะมีของตกอยู่ข้างหลัง <laughs> เพราะว่าอร่อยจนตกใจเพราะว่าถูกมากฮะหลายคนบอกว่าดีและถูกไม่มีอยู่จริงวันนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าอร่อยและถูกมีอยู่จริงสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือและที่สำคัญก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ไม่ใช่น้ำข้นเหมือนที่ใครๆเข้าใจนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจะบอกว่าใสก็ไม่ใช่แต่ไม่ข้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไปนะครับนะฮะผลงานของผมทั้งหมดนะสำหรับก๋วยเตี๋ยวนะครับ6ถ้วย9 บาทก็54 บาทไม่ถึง100นะฮะแต่ส่วนที่ผมทานจากสั่งอื่นๆมาด้วยอย่างนี้ฮะน้ำลำไยที่ว่าเนี่ยโอ้รสชาติเข้มข้นมากแล้วสำหรับเครื่องดื่มนะฮะมีชื่อร้านที่อยู่ในร้านเดียวกันนะฮะอีวาปากดีอร่อยจริงฮะอร่อยจริงๆผมแนะนำนะสำหรับร้านนี้เครื่องดื่มก็อร่อยรสชาติเข้มข้นมากประทับใจแต่เท่านั้นยังไม่พอฮะตอนนี้มีเรื่องของส้มตำมาด้วยนะส้มตำอันนี้ตำข้าวโพดไข่เค็มดูฮะดูหน้าตามันน่ารับประทานมากอันนี้ตำไทย นี่ฮะผมตามหามานานนะฮะตำไทยนะฮะที่มีถั่วเยอะๆแบบนี้เนี่ยตามหามานานนะฮะแล้วโอ้โหเจ้าของร้านใจดีแล้วก็ทราบดีว่าผมชอบทานส้มตำไทยนะฮะรวมทั้งตำข้าวโพดก็ใส่ไข่เค็มมาด้วยอีกโอ้โหชิมก่อนเลยดีกว่าอย่าช้า บิสมิลลาห์ เพื่อนครับ ผมบอกแล้วว่าอร่อยครับ ทานต่อไม่รอใครแล้ว อร่อย ตับไปก่อน มาตำไทยมาก รสชาติเนี่ย ใช่รสชาติที่ผมต้องการเลย ใช่รสชาติที่ผมต้องการเลยถูกใจมาก มีเงินไม่ถึง300มีเงินไม่ถึง200มีเงินไม่ถึง100ก็อิ่มพุงกลางได้ผมนะครับ อย่าลืมแวะมานะครับร้านนี้หาไม่ยากเป็นถนนที่เป็นเส้นเดียวกับถนนผดุงพันธ์ย้ำนะฮะวิ่งจากผดุงพันธ์จากหนองจอกวิ่งตรงมานะฮะพอสุดถนนผดุงพันธ์ก็เป็นถนนต่อไปนั่นแหละ เส้นเดียวกันนั่นแหละเรียกว่าถนนศาลาแดงเลยโรงเชือดนะของบางมิน ประมาณ1 กิโลอยู่ขวามือเจอครับรับรองว่าไม่ผิดหวังในความอร่อยรวมทั้งซุปเปอร์ตีนไก่โอ้โหรสชาติแซ่บหลายๆด้วยครับ วันนี้ขอแนะนำร้านนี้และอย่าลืมติดตามเพจของผมต่อไปนะครับขออร่อยต่อก่อนแล้วก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับอย่าลืมแวะมาครับก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ9 บาท อร่อยและถูกมีอยู่จริงครับ